วันนี้นะคะออฟมีตัวอย่างของคำที่ออกเสียงไม่ตรงตามตัวสะกดนะคะ โอเค วันนี้ออฟเลือกหมวดอาหารมาให้ฟังกันก่อนนะคะคำแรกเลยนะคะ ก็คือคำว่าปลา salmon นะคะ อ่านแบบนี้ค่ะ salmon หรือ salmon จะเห็นว่านะคะ ไม่มีตัว L อยู่ในการออกเสียงนั้นเลยนะคะ อีกคำนะคะคำว่าหัวหอมนะคะ อ่านแบบนี้ค่ะ onion onion ก็จะเป็นเสียงยอยักษ์นะคะ ไม่ใช่ตัวเสียงนอหนู ต่อมาค่ะก็จะเป็นคำว่าแป้งนะคะ ซึ่งจะเป็นวัตถุดิบในการทำเบเกอรี่นะคะ เป็นตัววัตถุดิบก่อนนะคะคำนี้นะคะ อ่านว่า flour flour อ่านเหมือนกับดอกไม้เลยค่ะ flower ที่แปลว่าดอกไม้เป๊ะเลยค่ะคำสุดท้ายนะคะก็คือคำว่า coupon นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ถ้าในภาษาอังกฤษอะค่ะ ก็จะอ่านตรงตามตัวสะกดอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าคนไทยเนี่ยนะคะที่อ่านเป็นเสียงงองูนะคะ จริงๆแล้วจะต้องออกแบบนี้นะคะ coupon หรือ coupon โอเค เดี๋ยวสรุปให้อีกทีนะคะ โอเค salmon salmon onion onion flour flour coupon coupon ลองเอาไปฝึกดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ